สวัสดีครับวิดีโอข้อนี้เนี่ยผมมาตอบคำถามอะไรที่มันเป็นวิชาการมากๆเลยนะครับ เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับ required rate of return on equity คือมีคนเนี่ยที่เขาไปดูวิดีโอ discounted cash flow ที่เป็นวิดีโอเก่าที่ผมทำใช่ไหมครับพูดเรื่อง discount dividend discount free cash flow to equity เนี่ยแล้วเขาก็พบว่าในวิดีโอนั้นเนี่ยผมใช้ discount rate หรืออัตราการคิดลดกลับมาเนี่ยใช้ 13% นะครับใช้ required rate of return on equity เท่ากับ 13% ก็มีคนถามว่าเฮ้ยทำไมมันต้อง 13%ล่ะเลขนี้เนี่ยมันมาจากไหนนะครับโอเคแล้วก็มีคนจริงๆก็มีคนถามว่า Beta หาได้ที่ไหนยังไงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างหลายคนดังนั้นผมก็เลยเอาวิดีโอเนี่ยตอบทีเดียวเลยนะครับโดยสิ่งที่ทำในวิดีโอนี้คือเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าไอ้ถ้าสมมติว่าต้องทำจริงๆนะไอ้ required rate of return on equity เนี่ยเราจะคำนวณมันมายังไงนะครับแต่โอเคทั้งนี้ทั้งนั้นบอกไว้ก่อนว่าไอ้ 13% ที่ผมใช้ในวิดีโอก่อนหน้านี้ไอ้นั่นคือตัวเลขสมมุติโอเคไหมครับผมแบบจินตนาการขึ้นมาไม่ได้มีหลักการอะไรนะแค่สมมุติเฉยๆเพราะว่าวัตถุประสงค์คือต้องการที่จะทำให้ดูว่า discounted free cash flow ทำยังไง discounted dividend ทำไงเฉยๆนะครับเลขนั้นคือมั่วขึ้นมาโอเคนะฮะแต่ทีนี้วิดีโอนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเอามาจากไหนนะครับสาระสำคัญของตัว required rate of return on equity เนี่ยมันก็คือเป็นอัตราผลตอบแทนนะครับอย่างน้อยที่สุดที่นักลงทุนเนี่ยควรจะคาดหวังได้ เพื่อให้นักลงทุนเนี่ยยินดีที่จะถือหุ้นหุ้นนั้นโอเคไหมครับอ่ะเพื่อให้เห็นภาพนะครับอย่างถ้าสมมุตินะหุ้น A นะครับ required rate of return on equity ของหุ้น A เท่ากับ 10% นะสมมุตินะครับนั่นก็คือหมายความว่าถ้าเกิดว่านักลงทุนจะมายินดีที่จะถือหุ้น A เนี่ยนักลงทุนจะต้องคาดหวังว่าจะได้รับผลตอบแทนอย่างน้อย 10%ขึ้นไปถึงจะยินดีที่จะถือหุ้น A นะถ้าเกิดว่าเขาดูแล้วประมาณการในอนาคตผลตอบแทนของหุ้น A ในอนาคตเทียบกับราคาตอนนี้ มันเท่ากับผลตอบแทน 9%นักลงทุนก็จะบอกเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ถือหุ้น A เพราะว่า required rate of return on equity ของหุ้น A เนี่ยมันคือ 10%ไงมันต้องควรจะอย่างน้อย 10 มันถึงจะถือนะครับถ้า 9% ไม่ถือโอเคไหมถ้าเกิดราคาสมมติราคามันต่ำลงไปอีกต่ำลงไปอีกถึงจุดที่เปรียบเทียบราคาปัจจุบันเทียบกับผลตอบแทนที่คาดว่าจะได้ในอนาคตจากการถือหุ้น A เนี่ยเป็น 10%ปุ๊บเนี่ยนักลงทุนถึงจะยินดีที่จะซื้อหุ้น A ที่ราคานั้นนึกออกไหมครับนี่คือ meaning ของไอตัว required rate of return on equity และดังนั้นมันก็เลยถูกออกมาใช้ในการประมาณการมูลค่ายุติธรรมหรือมูลค่าพื้นฐาน intrinsic value ของหุ้น เพราะว่า คอนเซปต์ของมันเนี่ยความหมายของมันก็คือผลตอบแทนอย่างน้อยที่สุดที่คนเนี่ยจะยินดีนะครับในการที่จะถือหุ้นอะไรสักหุ้นหนึ่งนะครับถ้าเกิดเราคิดลดเงินในอนาคตกลับมาด้วยอัตราผลตอบแทนอันนั้นที่อย่างน้อยที่สุดที่คนจะต้องได้เนี่ยมันก็จะออกมาเป็นมูลค่าของหุ้นที่เขามองว่าเป็นราคาที่เหมาะสมที่สุดแล้วในสถานการณ์ปกติ เพราะว่าถ้าเกิดว่าราคาของหุ้นเนี่ยมันเกินมูลค่าหุ้นตรงนี้ไปปุ๊บเนี่ยสมมติว่าสูงกว่าขึ้นมาเนี่ยผลตอบแทนที่คาดหวังมันก็จะต่ำลงถูกไหมเพราะว่าราคาที่ซื้อสูงผลตอบแทนอนาคตก็ต่ำถ้าผลตอบแทนต่ำเนี่ยมันก็จะต่ำกว่า required rate of return หรือว่าต่ำกว่าไอ้ขั้นต่ำที่คนยอมรับได้คนก็จะไม่ยินดีที่จะซื้อแพงกว่านี้ ในทางกลับกันถ้าเกิดราคามันต่ำกว่ามูลค่านี้ลงไปปุ๊บเกิดอะไรขึ้น มันก็ทำให้ผลตอบแทนที่คาดหวังเนี่ยมันสูงกว่าขั้นต่ำถูกไหมครับถ้าเกิดว่ามันสูงกว่าขั้นต่ำที่คนรับได้ก็แปลว่ามันก็จะมีคนแห่เข้าไปซื้อหุ้นนี้ในที่สุดทำให้ราคาในตลาดเนี่ยมันก็จะสูงกลับขึ้นมา แล้วมันก็ควรจะมาอยู่เท่าๆกับไอตัวมูลค่า ที่คิดลดด้วย required rate of return ได้พอดีไงมันอันเนี้ยเขาเลยเรียกว่ามันเป็นมูลค่ายุติธรรมหรือว่ามูลค่าที่เป็น intrinsic value ของหุ้นหุ้นนั้นครับ โอเค ทีนี้เราก็เข้าใจถึงความสำคัญของมันแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ไอ้ตัว required rate of return on equity หรือว่าผลตอบแทนขั้นต่ำที่คนจะยอมรับได้เนี่ย ในแต่ละหุ้นเนี่ยมันก็ควรที่จะต้องแตกต่างกัน มันไม่ควรจะเท่ากันถูกไหมลองนึกภาพดูนะครับ สมมติว่ามันมีหุ้นอันนึงที่ความเสี่ยงสูง กับหุ้นอีกอันนึงที่อยู่ในธุรกิจที่มันความเสี่ยงต่ำกว่าสม่ำเสมอกว่าผลตอบแทนแน่นอนกว่าเนี่ย ระหว่างหุ้น 2 ตัวนี้เนี่ย ผลตอบแทนขั้นต่ำที่คนจะรับได้เนี่ยมันก็ควรที่จะต้องแตกต่างกันถูกไหมครับ ถ้าเกิดว่าหุ้นที่มันมีความเสี่ยงสูง การที่คนจะไปลงทุนในหุ้นเสี่ยงสูง คนก็ต้องคาดหวังผลตอบแทนที่สูงด้วยถูกไหมคนถึงจะไปซื้อมันถูกป่ะ ดังนั้นไอ้ rate of return ที่คนจะรับได้มันก็ควรจะต้องสูงตาม ในขณะที่หุ้นที่ความเสี่ยงต่ำเนี่ย คนก็อาจจะบอกว่าเออในเมื่อมันมีความเสี่ยงต่ำค่อนข้างชัวร์ปลอดภัยเนี่ยเขาก็จะรับได้ถ้าผลตอบแทนมันไม่ต้องสูงมากก็ได้ไง ดังนั้นในตัว required rate of return ก็จะต่ำกว่านะครับ โดยคอนเซปต์ก็คือว่าไอ้ตัว required rate of return on equity เนี่ยในแต่ละหุ้นมันก็ไม่เหมือนกัน มันควรที่จะสะท้อนความเสี่ยงของแต่ละหุ้นถูกไหมครับ อันนี้โดยคอนเซปต์นะ โอเค ทีนี้วิธีการหาว่าเออแล้วหุ้นเนี่ยสักตัวหุ้นกอหุ้นขอหุ้นคอเนี่ยมันมี required rate of return on equity เนี่ย เท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ล่ะนะครับ มันก็มี สองทฤษฎีหลักๆนะครับสองไอเดียหลักๆ ที่ได้รับความนิยมอยู่ในปัจจุบันนี้ที่มาตอบคำถามนี้นะ อันแรกก็คือ CAPM model หรือว่า Capital Asset Pricing Model นะครับ อันที่ 2 มันก็คือจะเป็น Multi-Factor Model นะครับของพวกอะไรอะที่มีชื่อเสียงหน่อยก็จะเป็นของ Fama-French นะครับ โอเค เราอธิบายทีละอันก่อนนะครับเอาตัว CAPM model ก่อน ไอเดียของ CAPM model เนี่ยก็คือบอกว่าไอ้ required rate of return on equity เนี่ยมันก็ควรจะเท่ากับตัว risk free rate ตั้งก่อนนะครับ risk free rate ในที่นี้ก็คืออัตราผลตอบแทนที่ได้จากการลงทุนในสินทรัพย์ที่ประเภทไม่เสี่ยงเลยก่อนนะครับ เช่นอย่างพวกพันธบัตรรัฐบาลอย่างเงี้ยว่ามันคือกี่เปอร์เซ็นต์นะ เอาตัวนี้ตั้งก่อนนะ เพราะอันนี้คือแสดงถึงผลตอบแทนที่ยังไงคุณก็ควรจะที่ได้อยู่แล้วโดยที่ไม่ได้รับความเสี่ยงเลยเนี่ย อันนี้คือพื้นฐานสุดใช่ไหมครับ แล้วก็บวกกับ ไอตัวส่วน equity risk premium คูณ beta เนี่ยไอตัวนี้คือส่วนที่ความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นมาจากการที่มันเป็นหุ้นแล้วนะครับไอตัว equity risk premium เนี่ยเขาหมายถึงว่าส่วนต่างนะครับว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยการลงทุนในหุ้นโดยภาพรวมนะเฉลี่ยแล้วเนี่ยควรที่จะได้ผลตอบแทนมากกว่า risk free rate อยู่เท่าไหร่ สมมุติว่า risk free rate เนี่ยคือ 1%คือการลงทุนแบบไม่เสี่ยงเลยทั่วไปได้ 1%ถ้าลงทุนในหุ้นตลาดหุ้นโดยรวมได้ 5% Equity risk premium ก็คือ 5%ลบ 1%นะครับก็คือเป็น 4%อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับไอ้ส่วนไอ้คำว่า equity risk premium เนี่ยคือส่วนต่างนะครับระหว่างการลงทุนในหุ้นโดยรวมกับไอการลงทุนในสินทรัพย์ที่ไม่เสี่ยงเลยนะก็เอาตัวนี้ตั้งขึ้นมานะครับแล้วก็คูณ beta beta เนี่ยมันคือตัวที่บอกว่าอ่ะหุ้นอันนี้โดยเจาะจงเนี่ยหุ้นกอไก่หุ้นขอไข่โดยเจาะจงเนี่ยมันมีความเสี่ยงมากหรือน้อยกว่าตลาดนะครับสมมุติว่าถ้ามันเป็นความเสี่ยงเท่ากับตลาดพอดีเนี่ย Beta มันก็จะเท่ากับ1ถ้า Beta เท่ากับ1ก็แปลว่าอะไรก็ equity risk premium คูณ beta ก็คือเท่ากับ equity risk premium ตัวมันเองเนี่ยแหละใช่ไหมครับดังนั้นเขาก็จะบอกว่าหุ้นนี้หุ้นที่ความเสี่ยงเท่ากับตลาดเนี่ยผลตอบแทนที่ควรจะคาดหวังได้ก็คือเท่ากับ ผลตอบแทนไอตัว risk free rate คือไม่มีความเสี่ยงเลย บวกกับผลตอบแทนที่ควรจะคาดหวังได้เพิ่มเติมขึ้นมาโดยเฉลี่ยของตลาดรวมกันนะครับ ถ้าอย่างในกรณีตัวอย่างตะกี้คือ1%บวก 4%ก็เป็น 5 อย่างนี้ถูกไหมโอเคนะ แต่ทีนี้สมมุติว่าถ้าเป็นหุ้นที่มีความเสี่ยงมากกว่าตลาดนะครับ เช่น สมมุติว่าหุ้นอันเนี้ยความเสี่ยงมากกว่าตลาดเนี่ยเป็น2เบต้าเป็น2นะเบต้าเป็น 2 ก็คืออะไร มันก็บอกว่าอ๋อตลาดเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยควรจะได้รับผลตอบแทนมากกว่าไอ การลงทุนแบบไม่เสี่ยงเลยเนี่ยอยู่ 4%ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าหุ้นตัวนี้มีความเสี่ยงเป็น 2 เท่า ดังนั้นผลตอบแทนที่ควรที่จะได้รับที่นอกเหนือจากไอตัว risk free rate มันก็ควรจะเป็น4คูณ2ก็คือเป็น 8%นะครับ ดังนั้นผลตอบแทนโดยรวมที่ควรจะคาดหวังจากหุ้นอันนี้ที่มันเสี่ยงเป็น 2 เท่าของตลาดก็คือ 1 บวก4คูณ2ก็คือเป็น 9%แบบนี้นะครับไอเดียคืออย่างนี้เลยโอเคไหมครับแต่ทีนี้ไอตัวเบต้าเนี่ยคำถามก็คือว่าเบต้ามันก็ควรจะต้องเป็นตัวที่วัดความเสี่ยงเมื่อเปรียบเทียบกับตลาดใช่ไหมคราวนี้คำถามก็คืออ้าวแล้วความเสี่ยงของหุ้นหนึ่งหุ้นเนี่ยมันจะวัดจากอะไรล่ะเนี่ยคือประเด็นสำคัญนะครับซึ่ง CAPM model เนี่ยเขาก็บอกว่าอ่ะเราก็คงไม่สามารถที่จะไปวัดความเสี่ยงด้วย factor ประเภทอื่นได้เอาอย่างนี้แล้วกันเราเปรียบเทียบดูเลยว่ากันว่าราคาหุ้นของบริษัทนี้เนี่ยที่เรากำลังดูอยู่เนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับ ราคาของตลาดโดยรวมเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงผันผวนกว่ากันหรือเปล่า เช่น ถ้าเกิดว่าตลาดมันขึ้น 1%ไอ้หุ้นนี้มันขึ้น 1%ด้วยกันไหมโดยเฉลี่ยแล้วมันขึ้นไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่านะครับมันผันผวนใกล้เคียงกันไหมถ้าเกิดว่ามันขึ้นในทิศทางเดียวกันเขาก็บอกว่าโอเคงั้นเบต้ามันก็ควรจะเท่ากับ1เพราะว่ามันใกล้เคียงกัน แต่ถ้าเกิดว่ามันผันผวนมากกว่า เช่น ตลาดขึ้น 1%ไอ้นี่ขึ้น 1.5%ตลาดลง 1 ไอ้นี่ลง 1.5%คือมันผันผวนแรงกว่าปุ๊บเขาก็บอกว่าเบต้ามันก็ควรจะเป็น 1.5 อะไรก็ว่าไปนะครับอันนี้คือคอนเซ็ปต์แล้วเมื่อเราเข้าใจเหตุผลแล้วก็ที่มาที่ไปของสมการมาแล้วเนี่ยเราก็มาดูรายละเอียดทีละตัวย่อยลงไปนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยใช้เลขอะไรแล้วเราออกมาจากที่ไหน เริ่มจากตัว risk free rate หรือผลตอบแทนที่ไม่เสี่ยงเลยก่อนนะครับปกติเขาก็จะใช้พันธบัตรรัฐบาลนะครับผลตอบแทนของพันธบัตรเนี่ยเป็นตัวแทนของ risk free rate นะครับซึ่งมันก็หาได้อยู่บนเว็บนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เดี๋ยวผมเปิดคอมให้ดู กดลิงก์มาปุ๊บมันก็จะเข้าหน้านี้เลยนะครับ หน้านี้จะเป็นหน้าของไทย BMA นะครับ ก็คือสมาคมตลาดตราสารหนี้ไทยนะ อันนี้ต้องเครดิตเขานิดนึง แล้วเขาก็มี curve ให้นะครับ อันนี้คือ bond yield curve government bond yield curve ก็คือเป็นอัตราผลตอบแทนของ พันธบัตรรัฐบาลที่อายุต่างๆนะครับ อย่างนี้ก็คืออายุ 10 ปีเนี่ยเห็นไหม อายุ 10 ปี yield 1.56%นะครับ อายุ 15 ปี yield 1.78%โอเคไหมครับ นี่คือ bond yield curve นะ โอเค ทีนี้ถ้าเกิดว่าสังเกตดีๆเนี่ยมันก็มีตั้งแต่เนี่ยต่ำมากเลยเนี่ย อันนี้คืออายุสั้นจัดนะครับ 0.08 0.25 ปีนี่คือ 3 เดือนนะครับ อันนี้คือครึ่งปีใช่ป่ะ 6 เดือนปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย จนถึงอายุนานมากนะครับ เนี่ย 40 กว่าปีฮะโอเคทีนี้ประเด็นก็คือว่าไอ้พวกนี้ ใช้อันไหนอะอันไหนคือ risk free rate อันไหนคืออัตราผลตอบแทนที่ไม่เสี่ยงเลย จริงๆเนี่ย government bond yield เนี่ยมันก็เรียกว่าไม่เสี่ยงเกือบหมดแหละ มันก็เรียกว่าไม่เสี่ยงหมด เพียงแต่ว่าใช้อันไหนล่ะนะครับ โดยปกติแล้วนะ ณ เวลานี้เนี่ยเขาก็มีเถียงๆกันนะ แต่ว่าโดยภาพรวมก็คือเขานิยมให้ใช้ระยะยาวมากกว่า คือถ้ามันเป็น bond yield ระยะสั้นเนี่ยเขามองว่ามันไม่เหมาะสมกับการใช้คิดลดไอตัวอัตราผลตอบแทนของหุ้น เพราะว่า cash flow ที่เรา project ไปในอนาคตของหุ้นเนี่ยมัน project ไปยาวไง หลายปีอย่าง discount dividend เนี่ยถึง infinity อย่างเงี้ย แล้วเราจะมาใช้ไอ risk free rate 3 เดือนมันก็แปลกๆนึกออกไหมครับ ดังนั้นโดยปกติเขาก็แนะนำให้ใช้หลายปี แต่ทีนี้ไอ้หลายปีที่ว่าเนี่ยมันเป็นหลายปีอะไรล่ะ10 ปี 15 หรือ 20 หรือเลขเท่าไหร่เนี่ยอันนี้มันก็ไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ มันก็มีหลาย ๆ ความเห็นโอเคไหมครับ ซึ่งคุณจะใช้อะไรเนี่ยก็เป็นเรื่องของคุณเลย คุณก็ไปใช้วิจารณญาณตัดสินของคุณเอาละกันนะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยสมมติว่าผมใช้อันนี้แล้วกันนะครับ ก็คือ bond government bond yield 10 ปี เท่ากับ yield 1.56%อันนี้คือ risk free rate นะครับ อันต่อมานะครับ equity risk premium ก็คือไอ้ส่วนต่างระหว่างผลตอบแทนโดยรวมของตลาดหุ้นเทียบกันกับ risk free หรือว่าไอ้ government bond ที่ไม่เสี่ยงเลยนะครับว่าเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ไอ้ตัวนี้เนี่ยโดยปกติมันก็จะมีวิธีได้มาอยู่ 2 แบบนะครับ ซึ่งก็คือ historical data ใช้แบบย้อนหลังในอดีตเปรียบเทียบกันดูเลยแล้วกันว่ามันคือต่างกันกี่เปอร์เซ็นต์หรือใช้ forward looking นะครับก็คือดูไปอนาคตว่าเออมันน่าจะต่างกันกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ก็เป็นคนละแบบนะครับ ซึ่งอ่ะโดยคร่าวๆไอเดียนะเอาแบบง่ายๆก่อนก็คือผมอธิบายคอนเซปต์ก็คืออย่าง historical เนี่ยมันก็สามารถย้อนไปดูได้ใช่ไหมครับว่าตลาดหุ้นในช่วง 10 ปี 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผลตอบแทนเนี่ยเฉลี่ยเนี่ยมันคือเท่าไหร่ถูกป่ะแล้วเมื่อเปรียบเทียบกันกับผลตอบแทนเฉลี่ยของไอตัว government bond ในช่วง 10-20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะได้ส่วนต่างว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยมันต่างกันเท่าไหร่ มันก็จะมีประเด็นนิดหน่อย เช่นว่าเออจะแบบเป็น monthly ไหมจะแบบใช้ช่วงไหนดีใช้ย้อนหลัง 20 ปีไหม30 ปี หรือว่าจะใช้แบบ arithmetic mean ดีไหมหรือ geometric mean คือจะใช้วิธีเฉลี่ยยังไงอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะมีประเด็นอยู่ แต่ว่าโดยภาพรวมก็คือไปดูเอาเลยไงของจริงว่าที่ผ่านมามันเป็นไง แล้วก็มาบอกว่าอ๋อเนี่ยมันต่างกันเท่านี้เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็สมมุติฐานว่าเลขนี้มันจะต่อเนื่องไปในอนาคตนะครับนี่ก็คือใช้ historical rate หรือวิธีหนึ่งก็คือใช้ forward looking นะครับ forward looking เนี่ยจริงๆมันจะมีหลายแบบนะครับมันมีการประมาณการได้หลายแบบคอนเซ็ปต์ของมันคือการประมาณการไปอนาคต แล้วก็เปรียบเทียบดูกับระดับราคาของตลาดหุ้นในวันนี้ เพื่อดูว่ามัน imply ตัว required rate of return เนี่ยที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ โดยคอนเซปต์คือแบบนี้นะ แต่โดยวิธีการเนี่ยมันก็จะมีทำได้หลายแบบ หนึ่งในนั้นก็อาจจะเป็นคล้ายๆกับ discount dividend ไอ้ Gordon growth model ที่เราเคยทำอยู่แล้ว ก็คือเขาก็จะดูก่อนว่าตลาดหุ้นในปัจจุบันเนี่ยราคามันอยู่ประมาณไหน ก็คือตัว Set Index ตัว S&P 500 อะไรก็ว่าไป โอเคป่ะ ดู price level ก่อน หลังจากนั้นเขาก็จะดู dividend yield ว่า dividend yield เนี่ย มันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของทั้งตลาดในตอนนี้ แล้วก็จะ assume growth นะครับว่า dividend yield ที่ว่าที่ปัจจุบันเนี่ยมันน่าจะ growth เท่าไหร่อะไรยังไงนะเขาก็จะดูก่อนว่า growth อาจจะเร็วหน่อยในช่วง 5 ปี แล้วหลังจากนั้นแบบเลย 5 ปีต่อไปอาจจะโตแบบช้าๆ เท่ากับอะไร GDP อะไรก็ว่าไปโอเคไหมครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้พอทีนี้พอเขาได้ Future dividend ของทั้งตลาดและเขารู้ราคาระดับราคาของตลาดจากไอตัวดัชนีใช่ไหมครับเขาก็จะดูไอใช้ไอตัว PV ตัวนี้กับ FV ทั้งหมดในอนาคตเนี่ยหาตัว IRR นะครับ IRR ที่ได้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็คือตัว required rate of return ที่ถูก imply โดยระดับราคาของตลาดณปัจจุบันโอเคไหมครับถ้าเกิดใครฟังตรงนี้ไม่รู้ยังไม่ต้องซีเรียสนะครับไม่ได้มีปัญหานะคือผมแค่อธิบายเผื่อคนที่มีbackground อยู่แล้วเขาก็จะเห็นภาพว่าเขาคำนวณ required rate of return มายังไงเฉยๆโอเคไหมครับโอเคแต่ทีนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะสังเกตว่าไม่ว่ามันจะเป็นวิธีการของใช้ historical data หรือใช้ forward looking เนี่ยไอ้ทั้ง 2 วิธีเนี่ย มันวิธีมันค่อนข้างซับซ้อนเพราะว่ามันจะต้องมี assumption มันต้องมีข้อมูลหลักๆ แล้วถ้าเราจะต้องทำด้วยตัวเองเนี่ยคือเราไม่มีข้อมูลไงแล้วตรงนี้มันคือปัญหานะครับดังนั้นมันจะลำบากกับชีวิตเรามากเลยถ้าเราต้องทำด้วยตัวเองนะผมก็แนะนำว่าพอดีผมเจอว่ามีคนทำอยู่แล้ว ต้องให้เครดิตเขาเลยนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าผมอ่านชื่อเขาถูกหรือเปล่านะเขาอ่านว่าชื่อเขาจะเป็น Aswath Damodaran นะครับ ซึ่งคนคนนี้เนี่ยเขาทำของทุกประเทศเลย Equity Risk Premium แต่โดยคอนเซปที่เขาทำเนี่ยคือเขาทำของอเมริกาก่อนนะครับเขาเป็น researcher ของชาวอเมริกันนะครับเขาใช้วิธีการ forward looking ของตลาดอเมริกาก่อน imply ตัวไอ้ required rate of return on equity จาก S&P 500 ในอเมริกาก่อน หลังจากนั้นพอเขาได้ไอ้ equity risk premium ของอเมริกามาปุ๊บเนี่ยเขาก็ไอ้มาปรับไอ้ตัว equity risk premium อันนี้เนี่ยไปทาบกับประเทศอื่นๆ ทั่วโลกเนี่ยโดยที่มันเป็นแบบลักษณะว่าเขาไปบวก country risk เพิ่มเติม เช่นสมมติว่าถ้าเปรียบเทียบเศรษฐกิจของประเทศไทยแล้วนะยังไม่mature เท่าอเมริกาตลาดยังไม่แบบ mature เท่ายังมีความเสี่ยงนู่นนี่นั่นอยู่เขาจะไปดูเอา country sovereign bond rating ซึ่งปกติมันก็จะมีอยู่แล้วนะครับเขาก็จะไปเอาไอ้ตัวไอ้ rating ตรงนี้มาเป็น imply premium เพิ่มเติมขึ้นไปนะครับแล้วเขาก็บวกเหมือนบวกส่วนเพิ่มปึ๊ดขึ้นไปจากส่วนของอเมริกามันก็ได้ออกมาอ่ะของไทยเท่านี้ ถ้าเกิดว่าประเทศอื่นที่มีความเสี่ยงกว่าไทยก็อาจจะบวกเพิ่มไปอย่างนี้นะครับเนี่ยคือวิธีการของเขานะผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับสุดยอดมากเลยต้องตบมือเขาจริงๆนะครับเพราะไม่งั้นถ้าอยู่ๆให้ผมทำเองนี่ผมไม่รู้จะไปหาข้อมูลจากไหนเลยโอเคไหมครับเปิดลิงก์มาปุ๊บเป็นหน้านี้นะครับเนี่ยครับเขามี list ไว้ให้เลยทุกประเทศเลยนะครับ แล้วเขาก็มีแบบ Moody's rating นะมีไอตัว default spread แล้วก็ country risk premium นะครับเขาก็จะมีอธิบายไว้นะว่าเออไอวิธีการที่เขาทำเนี่ยเขาได้มายังไงอะไรยังไงนะครับนะแล้วรวมถึงเขาก็จะบอกเลยอยู่ตรงแถวแถว ไหนเออนี่นี่นี่ครับเขาบอกว่า estimated risk premium of 5.20%นะครับมา of for mature market อันนี้เขาใช้เนี่ย obtained by implied premium ของ S&P 500 ก็คือเขาใช้ตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยเป็นพื้นก็คือเท่านี้ 5.20สำหรับตลาดที่ mature แล้ว แล้วหลังจากนั้นเขาก็ไป add risk premium เอานะครับอ่ะมาดูที่ของไทย นะครับเลื่อนลงมาเนี่ยนะของ Thailand อยู่ไหน นะครับ Thailand คืออันนี้นะครับอ่ะ Thailand นะครับเท่าไหร่ risk ไอ equity risk premium เนี่ยก็คือ 6.77อ่ะเลื่อนเข้ามาดูเห็นนะ equity risk premium อันเนี้ยคือ 6.77 นะครับถามว่า 6.77 เนี่ยมันมาจากอะไรมันก็คือมาจากไอ้5.20 เนี่ยบวกกับเลขนี้เนี่ยอันนี้คือ country risk premium เนี่ยไอ้แถวทางขวาเนี่ยเห็นนะ country risk premium เห็นนะครับ เนี่ยครับเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยบวกความเสี่ยงเพิ่มไปของประเทศไทยอีก 1.57% บวกไอ้ 5.20 ตะกี้ก็มาเป็น 6.77% นะครับ อันนี้ก็คือตัว Equity Risk Premium ของเขานะครับ แล้วเขาก็บอกว่าเขาเพิ่งทำเนี่ยเมื่อ January 2020 ด้วยเมื่อต้นปีนี้เลยนะครับ ก็คือค่อนข้างอัปเดตนะครับ ส่วนวิธีการโดยรายละเอียดเนี่ย สมมติว่าคุณเกิดอยากรู้จริงๆนะ คุณไปกดตรงนี้เลยนะครับ กดตรงนี้มันก็เป็น research paper ที่เขาทำแล้วเขาอธิบายวิธีการละเอียด ซึ่งโอเคมากเลยนะครับ ถ้าเป็นผมผมก็จะใช้ Equity Risk Premium 6.77%อันนี้ตามเขาไปเลยนะครับ เพราะถ้าต้องไปหาเองเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหนื่อยมาก แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเลขที่ได้ออกมาเนี่ยมันจะดีกว่าเขาหรือเปล่าด้วยซ้ำนะครับ ดังนั้นถ้าเป็นผมผมก็จะไม่เสียเวลาแล้วก็ใช้ไอ้ตัวนี้แหละ 6.77%เลย ด้านสุดท้ายนะครับก็คือตัว Beta ตัว Beta เนี่ยมันก็เป็นตัวที่เขาใช้เป็นตัวแทนของความเสี่ยงนะครับ มันก็คืออย่างที่บอกว่ามันเป็นค่าที่บอกว่าหุ้นเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงยังไงเมื่อเปรียบเทียบกันกับตลาดนะครับ ถ้าเกิดมันบอกว่าหุ้นเปลี่ยนแปลงรุนแรงมากกว่าโดยเฉลี่ยแล้วเมื่อเทียบกับตลาดก็คือความเสี่ยงมากกว่านะครับ อันนี้คือโดยคอนเซปต์ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราจะต้องทำการคำนวณหา Beta จริงๆเนี่ยวิธีการของมันนะครับก็คือเราต้องเอา price movement ของตลาดนะครับกับตัวหุ้นที่เราสนใจเนี่ยในช่วงเดียวกันมาวางคู่กันนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ run regression โดยปกติเขาก็จะใช้ monthly นะครับ price movement ที่มันเป็นเดือนรายเดือนนะครับ ปกติเขาก็จะใช้ 5 ปีย้อนหลังประมาณนี้นะ แล้วเขาก็เมื่อทำ regression ออกมาใช่ไหมครับ มันก็จะได้ความสัมพันธ์ในเชิงเส้น y เท่ากับ ax บวก b ใช่ไหมครับ ตัว y เนี่ยมันก็คือผลตอบแทนของหุ้นที่เราสนใจ ในขณะที่ตัว x เนี่ยคือผลตอบแทนของตลาดโดยรวมนะครับ แล้วก็ไอตัว intercept a เนี่ยเราช่างมันนะครับ ตัว b ที่เป็นตัว coefficient เนี่ยไอตัวนี้แหละก็คือตัว beta มาถึงตรงนี้ใครไม่รู้เรื่องไม่ต้องซีเรียสนะครับไอ้วิธีการคำนวณที่ผมอธิบายตรงนี้เนี่ยผมอธิบายเผื่อเพราะว่ามันมีคนเคยถามผมว่าเอ้ยมันมายังไงคำนวณมาจากไหนเท่านั้นเองนะครับสำหรับคนปกติธรรมดาทั่วไปซึ่งรุ่นผมด้วยเนี่ยไม่เป็นหน้าบ้าจี้นั่งทำเองอยู่แล้วนะครับนั่นอันไว้สำหรับพวกที่แบบ hardcore เฉยๆโอเคนะครับถ้าเป็นสำหรับพวกเราที่เป็นคนปกตินะครับไอ้ค่า Beta ตัวนี้เราไม่ต้องคำนวณด้วยตัวเอง เราสามารถหาได้อยู่แล้วเพราะว่ามันอยู่บนเว็บ Morningstar นะครับแล้วก็เว็บ investing.com เนี่ยมันมีทั้งคู่แล้วแต่ชอบทั้ง 2 อันเนี่ยใช้ 5 year ย้อนหลังทั้งคู่แล้วก็ใช้ monthly data ทั้งคู่ตัวเลขอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับแต่ว่าโดยสาระสำคัญเนี่ยแทบไม่ต่างกันนะครับก็คือใช้อันใดอันหนึ่งเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ อันนี้เป็นหน้าของ investing.com นะครับ เวลาใช้ก็ง่ายมากก็คือใส่ชื่อหุ้นที่เราต้องการไป เช่น CPALL อย่างเงี้ยสมมติว่าผมพิมพ์ CPALL ไปนะ เราก็เลือกให้มันถูกนะ ก็คือ CPALL เนี่ยตัวย่อให้มันถูกต้องนะครับ แล้วก็ดูว่ามันเป็น Thailand นะ ไม่ใช่แบบมิวนิกอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเอาโอเค CPALL นะครับ กดไปนะครับ มันก็จะขึ้นมาเหมือนข้อมูลทั่วไปราคาอยู่เท่าไหร่นู่นนี่นั่นนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างตัวนี้ครับ เนี่ยครับ Beta ของ CPALL 0.78 นะครับ ดูแบบนี้เลย หรือถ้าเกิดสมมติว่าใช้เว็บไซต์ของ Morningstar นะครับ เข้ามาบน Morningstar ก็พิมพ์เหมือนกันนะครับ ก็ CPALL นะ แล้วก็ enter ไป search ปุ๊บนะครับ แล้วก็ไปเลือกเนี่ย XBKK ก็คือตลาดหุ้นกรุงเทพ CPALL ไม่เอาขีด F ขีด R นะ ก็คือเอากด CPALL ไปนะครับ มันก็มีชวนให้ register ก็ไม่เป็นไร dismiss ไปนะครับ ข้อมูล Beta มันข้อมูลพื้นฐานซึ่งเขามีให้อยู่แล้วนะครับ ก็รอโหลดแป๊บนึงเนี่ยขึ้นมาเห็นไหม Beta 5 ปี 0.73 นะครับ จะสังเกตว่าต่างกันนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าผมว่าใช้อันไหนก็เหมือนกันแหละนะครับ ไม่ต้องซีเรียสมากนะครับ ก็ใช้สักอันหนึ่งเอาอันที่ปกติคุณใช้เป็นประจำอยู่แล้ว อย่าง Morningstar ผมก็ใช้เป็นประจำ investing.com ก็เป็นเว็บที่ผม set alert ไว้ใช่ไหมงั้นผมก็ใช้ประจำเหมือนกัน ก็คือคุณก็ใช้สักอันนั่นแหละนะครับอ่ะแต่ครั้งนี้เนี่ยผมก็สมมุติว่าผมใช้ของ investing.com แล้วกันนะครับ ว่า Beta ของหุ้น CPALL เนี่ยคือ 0.78 นะครับ ทีนี้เราก็มารวมทั้งหมดเข้าด้วยกันนะครับ เราก็จะได้ออกมาว่า required rate of return ของหุ้น CPALL ซึ่งก็คือตัวอย่างในกรณีนี้นี่เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ 1.56%ซึ่งเป็น risk-free rate นะครับ บวกกับ 2 อันนี้คูณกันก็คือ 6.77%ซึ่งเป็น equity risk premium คูณกับ 0.78 นะครับ ซึ่งถ้าเกิด 0.78 เราจะสังเกตว่าตัวเลขตัวนี้น้อยกว่า 1 แปลว่าหุ้น CPALL ที่ผ่านมาเนี่ยความผันผวนมันผันผวนน้อยกว่าตลาด ดังนั้นโดยภาพรวมเนี่ยถ้าตาม CAPM model ก็คือหุ้นเนี้ยมีความเสี่ยงน้อยกว่าเมื่อเทียบกับตลาดนะครับ ออกมาผลก็คือได้ออกมาว่าเป็น 6.84%นะครับ และอันนี้ก็คือ required rate of return ของการลงทุนในหุ้น CPALL ครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งที่บอกว่าใช้ multi factor model เนี่ยก็คืออย่างนี้ครับไอเดียหลักๆของมันเนี่ยมันก็คือมาจากการที่เขาพบว่าไอตัว CAPM model เนี่ยหลังจากทฤษฎีเนี่ยมันออกมาแล้ว หลังจากนั้นเขาก็มีเก็บข้อมูลตามหลังใช่ไหมว่าเมื่อเวลาผ่านไป 10 ปี 20 ปีไป หลังจากที่ CAPM model ออกมาเนี่ยดูว่า อัตราผลตอบแทนที่ CAPM model เนี่ยคาดการณ์เกี่ยวกับหุ้นเนี่ยมันตรงตามนั้นหรือเปล่า เขาก็พบว่าจริงๆแล้ว CAPM model เนี่ยมันเหมือนกับยังไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ หลักๆก็คือเขามองว่าไอการใช้ไอตัว Beta คูณเข้าไปตรงนี้มันไม่ได้สะท้อนความเสี่ยงที่ครบถ้วนสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ดังนั้นเขาก็เลยเสนอว่าเฮ้ยมันไม่ควรจะการบอกว่าบริษัทมีความเสี่ยงหรือไม่เสี่ยงอะไรยังไงเนี่ยไอตัวพรีเมียมที่เพิ่มเติมเนี่ยมันไม่ควรจะใช้แค่ไอตัว Beta ตัวนี้ใช้ beta metric เนี่ยไม่น่าจะถูกต้องนะครับ มันควรที่จะต้องใช้อย่างอื่นนะซึ่งมันก็มีการเสนอไอเดียอื่นๆขึ้นมาเป็น multi factor model ไงก็คือหมายถึงว่าเราอาจจะไม่ดูแค่ว่าราคาผันผวนเท่าไหร่เมื่อเทียบกับตลาดเป็นตัวคูณแล้วเราอาจจะดูแบบอย่างอื่นเลยอะเช่นแบบบริษัทใหญ่เล็กอะไรอะแบบกำไรดีไม่ดีการเติบโตของกำไรนู่นนี่นั่นคือจะใช้ factor อะไรก็ได้นะครับเขาก็เลยใช้คำว่า multi factor model นะซึ่งมันก็มีไอเดียหลากหลายไปหมดนะครับแต่หนึ่งในอันที่ค่อนข้างดังก็คือของ Fama-French ในโมเดลของเขาเนี่ยก็จะมีตัวแปร 3 ตัวนะครับนอกเหนือจาก risk free นะเพราะ risk free เนี่ยมันตั้งต้นเหมือนกันใช่ไหมมันก็จะมี equity risk premium ซึ่งอันนี้ก็คือเหมือน CAPM model ก็คือเอาว่าโดยตลาดโดยรวมเนี่ย ผลต่างของกำไรภาพรวมของตลาดเมื่อเปรียบเทียบกับ risk free แล้วเนี่ยต่างกันอยู่เท่าไหร่มีบวกตรงนี้เข้ามา แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะมี small vs large premium นะครับก็คือเขามองว่าตลาดหุ้นเนี่ย โดยเฉลี่ยนะครับหุ้นที่เป็นหุ้นขนาดเล็กเนี่ยจะผลตอบแทนดีกว่าหุ้นใหญ่ แล้วก็มีความเสี่ยงมากกว่านะครับดังนั้นเขาก็จะมีพรีเมียมว่าไซส์ของหุ้นที่เราดูอยู่เนี่ยมันเป็นไซส์ประมาณไหนนะครับแล้วก็คูณกับตัวคูณว่าเพิ่มเติมเข้าไปว่าผลตอบแทนมันควรจะเพิ่มขึ้นนะถ้าเกิดมันเป็นหุ้นขนาดเล็กนะครับแล้วมันก็จะมีตัว value premium นะครับว่าก็คือว่าง่ายๆก็คือหุ้นเนี่ยมันเป็นหุ้นที่มันมีเขาเรียกว่าอะไรอะ book value เมื่อเทียบกับ market value สูงไหมถ้า book value เทียบกับ market value สูงก็คือ มันจะมี value premium เยอะนะครับเขาก็บอกว่าไอ้หุ้นประเภทนี้มันให้ผลตอบแทนดีกว่า แล้วมันอาจจะเป็นหุ้นที่เสี่ยงกว่า เพราะว่าถ้าเกิดว่า book value สูงใกล้เคียงกับ market value เนี่ยเขาก็มองว่ามันอาจจะเป็นหุ้นที่แบบไม่ค่อยได้รับความนิยม หรือมีแนวโน้มจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับมันก็เลยเป็น value premium เขาก็จะใช้3 factor ตัวนี้นะครับที่มันดังเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าค่าเฉลี่ยที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยเขาพบว่า factor ที่มันเป็นตัวไอ้ size ก็คือ small large กับไอ้ตัวที่มันเป็นเรื่องของ value ความถูกว่า book value มากน้อยเมื่อเทียบกันกับ market value เนี่ยไอ้สองตัวนี้มันเป็น factor ที่ดูเหมือนจะมีผลต่อผลตอบแทนของหุ้นจริงๆนะครับและดังนั้นเขาก็จะมีการนำเสนออันนี้โอเคแต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าถามว่าจากมุมมองของเราสมมติว่าเราต้องการที่จะลงมือปฏิบัติใช้ multi factor model บ้างเนี่ยในทางปฏิบัติก็คือผมก็ไม่มีข้อมูลแล้วผมก็ไม่รู้ว่าถึงเวลาจริงเนี่ยถึงผมจะเข้าใจ Fama-French หรือถึงผมจะคิด factor ไอ้ multi factor model ที่ใช้ตัวแปรประเภทอื่น ซึ่งสมเหตุสมผลสำหรับผมขึ้นมาได้ปุ๊บเนี่ยถึงเวลาจริง Data ย้อนหลังที่มันจะทำการพูฟว่าเออเฮ้ยมันควรจะต้องแบบให้น้ำหนักตัวแปรตัวนั้นตัวนี้เท่าไหร่ weight อะไรยังไงเนี่ยมันไม่มีไงเพราะฉะนั้นในทางปฏิบัติก็คือมันทำไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ผมก็พูดไว้ให้รู้เฉยๆว่าจริงๆมันมีวิธีการอื่นนะนอกเหนือจาก CAPM model แล้วก็ CAPM model เนี่ยมันไม่ได้สมบูรณ์แบบนะ คุณก็ต้องเข้าใจนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าถามว่าคุณจะต้องไปทำเอง ผมต้องไปทำเอง no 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 นะครับไม่น่าจะเป็นไปได้โอเคไหมแล้วก็ทำตาม CAPM model ไปแหละนะครับแล้วตัว CAPM model เนี่ยผมก็แสดงให้ดูแล้วใช่ไหมครับว่าตัวแปรต่างๆบน CAPM model คุณจะไปหาข้อมูลด้วยตัวเองได้จากที่ไหนนะครับมันคำนวณมายังไงอันนี้น่าจะชัดเจนเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณต้องการอะไรมากไปกว่านี้ เช่นต้องการให้ผมทำให้ดูอีกว่าเอ้ยตัว Beta มันคำนวณมายังไงอย่างชัดเจน หรือ Equity Risk Premium อยากทำได้ด้วยตัวเอง อยากให้ทำให้ดูหน่อยนี่ไม่เลิกคุยกันเลยนะครับ อันนั้นคือถ้าจะต้องให้ผมทำขนาดนั้นต้องจ้างแล้วนะเป็นวิดีโอฟรีนี่คงไม่ได้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเรียบร้อยนะครับ แล้วก็บรรลุวัตถุประสงค์เรียบร้อยนะครับ ต่อจากนี้คุณก็สามารถไปใช้ CAPM Model หา Equity Risk Premium ได้ด้วยตัวเองแน่นอนแล้วนะครับยังไงเจอกันในวิดีโอหน้า แล้วเรามาตอบคำถามเรื่องอื่นๆ หรือว่ามาคุยสาระเรื่องอื่นๆต่อไปนะครับสวัสดีครับ หวังว่าเนื้อหาในวิดีโอจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณนะครับ ถ้ารู้สึกว่ามันมีประโยชน์แล้วก็ชอบเนี่ยฝากกดไลค์แล้วก็แชร์มันต่อไปด้วยครับ
สำหรับคนที่ต้องการจะติดตามเนื้อหาหรือว่าวิดีโออื่นๆของเรานะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่ YouTube Smart Stock Investment นะคะ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ Facebook ก็เหมือนกันนะคะ Smart Stock Investment กดไลค์แล้วก็กด See First ค่ะ แล้วก็มีช่องทางสุดท้ายนะคะ ทางเว็บไซต์ adisornc.com นะคะ สามารถติดตามเนื้อหาแล้วก็วันเวลาสัมมนาต่างๆเนี่ยจะอยู่บนเว็บไซต์นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ